V BTS กับปฏิกิริยาสุดเอ็นดูไปในตัว เรื่องรีแอคใหญ่ต้องไว้ใจเขา สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ กับหนุ่มคิมแทยองหนุ่มหล่อสี่มิติกับการรีแอคชั่นสุดจริงไหลจริง overacting ซะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในงานรับรางวัลในเวทีต่างๆมากมาย เราจะได้เห็นหนุ่มคิมแทยองรีแอคชั่นได้น่ารักมากๆเลยอย่างเขาเองเห็นว่าจะเป็นแฟนคลับ boy ของสี่สาววง BLACKPINK ซะแล้ว ลองได้เกือบทุกเพลง จำได้เกือบทุกท่า ไอดอลจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อการแสดงของไอดอลด้วยกัน อย่างสี่สาววง BLACKPINK ค่ะกับการแสดงเพลง As If It You Rush จี ดี เอ ครั้งที่ สามสิบสอง จะได้เห็นว่าหนุ่มคนนี้ รีแอคชั่นอย่างสนุกสนานไม่มีแผ่วเลย ส่วนเพลงนี้หนุ่มแทยองเต้นได้มันมากกับเพลง Playing with Fire เขาเต้นข้างล่างเวที เต้นได้ทุกช็อตจำได้ทุกท่า ร้องได้เกือบทุกท่อน เขาเต้นมันเป็นอย่างมากค่ะด้วยความที่ตัวเขาเองนั้นเต้นมันจนเกินไป จนข้อศอกของเขานั้นชนเข้ากับเก้าอี้ ข้อศอกชนเก้าอี้ไม่มีเจ็บค่ะ ร้องเพลงต่อด้วยคำว่าโอปป้าจนจบเพลง ในงานแสดง Mnet Asia Awards สองพันสิบเก้า กับการแสดงของพักจินยองและฮวาซามาม่ามู เป็นการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจกับผู้ชมเป็นอย่างมาก ตื่นตาตื่นใจขนาดไหนค่ะ ถึงกับหนุ่มแจ็คสันก็อตเซเว่นอ้าปากค้างตาลุกวาว จนเหล่าไอดอลถึงกับขำรีแอคชั่นของหนุ่มแจ็คสันด้วยเช่นกัน ในงานเดียวกันค่ะ หนุ่มวีก็อู้หูหนักมากด้วยเช่นกัน เป็นท่าที่ฮวาซาต้องสัมผัสกับตัวของเธอนะคะด้วยท่าเต้นที่สุดเซ็กซี่แบบนี้แล้วหนุ่มแทยองค่ะก็มีสีหน้าแบบนี้ อู้หูขึ้นมาทันที ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ค่ะกับความเป็นจริงก็คือวีอาจจะทึ่งกับท่าเต้นของฮวาซา เพราะมันเป็นท่าเต้นเดียวกันกับที่วีนั้นทำท่านี้ในวิดีโอนะคะวียืนมองกระจก พร้อมกับค่อยๆทำท่าสุดพิเศษแบบฮวาซาขึ้นมาทันที สงสัยหนุ่มวีคงจะชอบท่าเต้นสุดพิเศษนี้เอามากๆซึ่งก็มีอีกหลายเหตุการณ์ที่หนุ่มวีมีปฏิกิริยาที่สนุกสนานที่เขานั้นดูการแสดงอื่นๆของไอดอล อย่างเรื่องนี้ดูเหมือนว่าหนุ่มวีทั้ง enjoy ทั้งเอ็นดู รีแอคชั่นสนุกสนานในงาน Melon Music Award สองพันสิบแปด ที่พวกเขาดูการแสดงของสาวน้อยนาเฮอึน สาวน้อยคนนี้มีแฟนคลับมากมายค่ะ จะได้เห็นว่าเหล่าพี่ๆนั้นทางเอ็นดูสาวน้อยคนนี้ เธอแสดงการเต้น cover เพลงต่างๆมากมาย ทุกคนนะคะก็มีปฏิกิริยาที่มีความสุข รวมทั้งหนุ่มแทยองด้วยเช่นกัน เขาดูดีใจภูมิใจทั้งตื่นตาตื่นใจ เขาดูมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้รับชมการแสดงของสาวน้อยนาแฮอึน นอกจากนี้วียังมีปฏิกิริยาต่อการแสดงเพลงมีของ Taylor Swift ในการที่พวกเขานั้นได้นั่งแถวหน้าจะได้เห็นว่าวีนั้นเขาดูสนุกสนานที่ได้นั่งดูการแสดงสุดจะสนุกนะคะ reaction ต่อเพลงมีของ Taylor Swift เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเพลงแนวไหน K-pop หรือแนวเพลงสากลก็ reaction ได้มันมากเหมือนไปแสดงจริงๆเองซะเลย และสุดท้ายกับเรื่องนี้ค่ะหนุ่มวีได้อ้าปากค้างอีกรอบเพราะเขาลืมรูดซิปขณะออกอากาศสดในรายการ เอ็ม บี ซี Radio ในขณะที่เหล่าสมาชิกงานพูดคุยกันในขณะที่ออกอากาศสดเขาได้รูดซิปกางเกงตัวเองทันทีพร้อมกับหันหน้าหันหลังเช็คความเรียบร้อยเขาดูตกใจมากอ้าปากค้างพร้อมกับกลืนน้ำลายตัวเองจะได้เห็นว่า reaction ปฏิกิริยาของหนุ่มคิมแทยองไม่ว่าจะเรื่องราวไหนก็ตามเขานะคะตกใจหนักมากและสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้หนักเช่นกันที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกๆคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ